สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเดียใน i dear Talk สำหรับ อี พี นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนตามคอนเทนต์ของช่องเดียมานะคะ ก็จะรู้เลยนะคะว่าเดียเนี่ยจะพูดเกี่ยวกับโลกของจิตวิญญาณ แต่ว่าเดียก็จะพูดถึงโลกแห่งความเป็นจริงด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นใน อี พี นี้ค่ะ เดียจะมาพูดให้ทุกคนเห็นภาพนะคะว่าเราจะอยู่ได้ยังไงระหว่างสองโลกนี้คือโลกแห่งความเป็นจริงและโลกของจิตวิญญาณ อยู่ร่วมกันได้ยังไงและอยู่ให้ได้ดีด้วย สำหรับเนื้อหาใน อี พี นี้อยากให้ทุกคนลองตั้งใจฟังกันดู ก่อนที่จะไปฟังนะคะ อย่าลืมค่ะ เดียฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ หรือว่าจะกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้เดียด้วยก็ดีนะคะ อี พี นี้เราจะมาสำรวจกันนะคะ เชื่อมโยงค่ะ ระหว่างโลกของความเป็นจริงที่เราอาศัยอยู่ แล้วก็โลกของจิตวิญญาณนะคะ ที่หลายคนเนี่ยพอพูดถึงโลกของจิตวิญญาณอาจจะมองว่ามันอยู่เหนือความเข้าใจอันปกติของเรานะคะ แต่เราจะมาดูกันนะคะว่าไอ้โลกที่เรารู้สึกว่ามันเกินความเข้าใจกับโลกแห่งความเป็นจริงที่เราใช้ชีวิตอยู่หยิบจับต้องมองเห็นอะไรได้เนี่ย มันจะผสานเข้าหากันได้ยังไง แล้วก็เราจะมีชีวิตที่สมดุลแล้วเต็มไปด้วยความหมายได้ยังไงกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยมาทำความเข้าใจโลกแห่งความเป็นจริง แล้วก็โลกของจิตวิญญาณกันก่อน โลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันก็คือโลกสามมิติ โลกที่เราอยู่กันทุกวันนี้แหละค่ะ ก็คือเราสัมผัสได้ผ่านประสาทสัมผัสต่างๆนะคะ เป็นสิ่งที่เรามองเห็น เราได้ยินเสียง หรือว่าเราสามารถสัมผัสจับเขาได้ จับต้องได้ หรือชิมได้ ได้กลิ่น ได้เคี้ยว รับรู้รสชาติ อร่อย ไม่อร่อย เป็นยังไง นี่คือประสาทสัมผัสต่างๆนะคะ ผ่านโลกแห่งความเป็นจริง การไปทำงาน การขับรถอะไรต่างๆ พวกนี้นะคะ โลกของจิตวิญญาณ โลกของจิตวิญญาณเนี่ย มันเป็นมิติที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อ เป็นมิติของค่านิยมต่างๆ เป็นการตระหนักรู้ภายในเหมือนที่ผ่านมาที่เดียได้บอกเอาไว้อะค่ะ เกี่ยวกับโลกในพื้นที่ว่างเปล่าอะ ถึงแม้มันเป็นปัจจุบันขณะแต่มันเป็นสิ่งที่อยู่ข้างใน เป็นสิ่งที่โลกที่เราเข้าถึงผ่านการทำสมาธิเป็นต้น หรือว่าการไตร่ตรองต่างๆในชีวิตรวมไปถึงประสบการณ์ทางจิตของเรา รวมไปถึงประสบการณ์ทางจิตที่ฝังลึกตั้งแต่ในวัยเด็กเลยก็ได้ นี่คือโลกของจิตวิญญาณนะคะ เป็นโลกที่สัมผัสได้ยากถ้าไม่ผ่านการฝึกฝนมาให้ดี หรือสุดท้ายเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ฝึกฝน คุณก็จะไปเอาประโยชน์จากการใช้โลกของจิตวิญญาณน่ะมาใช้ได้ไม่เต็มที่หรือว่าไม่มากพอ หนำซ้ำอาจจะเป็นโทษกับเราได้เช่นเดียวกันนะคะ เราจะทำยังไงให้การอยู่ทั้งสองโลกเนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่างปกติสุข แล้วก็เพิ่มประโยชน์ให้กับเราด้วยนะคะ การผสานโลกทั้งสองอ่ะมันมีวิธีอยู่นะคะ ที่เราจะสามารถนำความเข้าใจทางจิตวิญญาณเนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน มีหลายวิธีด้วยค่ะ ซึ่งมันจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างจิตใจแล้วก็โลกภายนอก รวมไปถึงปรับปรุงชีวิตโดยรวมได้เลยนะคะ ในชีวิตประจำวันที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ล่ะค่ะ อย่างแรกนะคะ วิธีที่เดียจะนำมาบอกทุกคนนะ อันนี้เรากำลังเข้าเนื้อหากับการผสานสองโลกแล้วนะคะ โลกแห่งความเป็นจริงและโลกของจิตวิญญาณ อย่างแรกเลยนะ วิธีนะ ก็คือการฝึกสติและตระหนักรู้ค่ะ สิ่งนี้สำคัญมากๆและสำคัญที่สุดนะคะ การนั่งสมาธิที่เคยบอกมาในหลายๆ อี พี สำคัญมากเช่นเดียวกัน แต่ในชีวิตประจำวัน หากเรายังต้องออกไปใช้ชีวิตค่ะ เรายังต้องทำงาน เรายังต้องหาเลี้ยงครอบครัว เรายังต้องตื่นเดินไปกินข้าว แต่ถ้าเราทำทุกย่างก้าวทุกการกระทำของเราให้มีสติแล้วก็ตระหนักรู้มากที่สุด นั่นคือขุมพลังอันสุดยอดของชีวิตคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ใช้ชีวิตให้มีสตินะคะ พยายามทำทุกกิจกรรมเลยค่ะ ด้วยความตระหนักรู้ แล้วก็มีสติให้ได้มากที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างง่ายเลยค่ะ อันนี้เดียจะยกตัวอย่างอย่างง่ายก่อนนะ การกินอาหาร จับช้อน เคี้ยว ตักคำขนาดไหน การเดิน เดินรู้สึกถึงเท้าที่เหยียบไปไหม หรือแม้กระทั่งการพูดคุย เราพูดอะไรออกไป เรามีสติไหม เราโกรธแค่ไหน เรารู้สึกยังไงนะคะ สังเกตความรู้สึกค่ะ สังเกตมันเข้าไปลึกๆ ให้มันสัมผัสประสบการณ์ความรู้สึกนั้นแบบใกล้ชิดเลยนะคะ สัมผัสให้รู้ ดูให้รู้ว่ามันให้ความรู้สึกกับเราเนี่ยยังไงนะคะ พอรู้แล้วเนี่ยก็คือปล่อยไป พอรู้เสร็จปั๊บก็ ก็ปล่อยให้มันจบไป แต่เราต้องรู้ก่อน พอมันปล่อยไปเราก็ไปมีสติกับอย่างอื่นที่เรากำลังทำต่อไปนั่นเองนะคะ อันนี้คือวิธีอย่างง่ายในการจับต้องอะไร เดียจับไมค์เดียรู้ว่าเดียจับ จับด้วยนิ้วไหนอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะคะ วิธีต่อมาค่ะก็คือการฝึกหายใจ การฝึกหายใจอันนี้ก็สำคัญมากเช่นเดียวกันนะคะ ยังไม่ได้พูดถึงการเข้าสมาธินะคะ หรือบางคนอาจจะใช้เทคนิคนี้ควบคู่ไปกับการทำสมาธิด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เทคนิคการหายใจเนี่ยมันสามารถลดความเครียดได้ อย่างแรกเนี่ยให้เราลองฝึกหายใจเข้าลึกๆผ่านจมูกก่อนนะคะ หายใจผ่านจมูกไปแล้วก็ค่อยๆหายใจเข้าไปลึกๆ มือเราสามารถเอาไปวางไว้ได้ที่หน้าท้องนะคะ ในการหายใจอยากให้ทุกคนหายใจลึกๆเข้าไปแล้วหน้าท้องป่องออกมา นี่คือการหายใจสูดหายใจลึกๆ ไม่ใช่หายใจถึงแค่บริเวณหน้าอกเท่านี้นะคะ ถ้าเราหายใจแค่บริเวณหน้าอกเนี่ย มือที่เราสัมผัสหน้าท้องอยู่หน้าท้องเราจะไม่พองออกมา พยายามด้วยนะคะ ให้รับรู้ความรู้สึกของการหายใจว่าลมหายใจเข้าไปที่ไหน ทีนี้เวลาหายใจออกค่ะ ลองหายใจออกผ่านปากดู หายใจเข้าทางจมูก หายใจออกผ่านปาก แบบนี้นะคะ ช้าๆ เวลาหายใจออกผ่านปากเนี่ย ให้หายใจออกนานกว่าหายใจเข้านะคะ ทุกคน ทำแบบนี้ซ้ำๆไป สี่ถึงห้า รอบนะคะ ทำซ้ำๆหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้ เอาตามที่ทุกคนสะดวกนะคะ ในแต่ละครั้งเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่าเราจะกลับมามีสติอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น แล้วก็ความเครียดอะไรต่างๆเนี่ย มันจะค่อยๆลดลงไป เพราะฉะนั้นทำรอบหรือว่าสองรอบนะคะ มันอาจจะไม่ได้เห็นผลชัดเจน เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าให้ทำประมาณ สี่ถึงห้า รอบ หรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะ ทำได้ตลอดเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าคุณแบบมีเวลา หรือว่ารู้สึกตัวขึ้นมาตอนไหน หรือว่าเครียดตอนไหน ฟุ้งซ่านตอนไหนก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าการฝึกหายใจลึกๆแบบนี้นะคะ มันจะช่วยให้จิตใจเนี่ยคลายความฟุ้งซ่านแล้วก็ลดความเครียดได้ดีมาก เพราะอะไร เขาไปเพิ่มปริมาณออกซิเจนที่ไหลเวียนในร่างกายค่ะ แล้วก็ส่งสัญญาณให้ระบบประสาทพาราซิมแพติกนะคะ ทำงาน มันจะช่วยให้อวัยวะภายในแล้วก็ร่างกายอะ แล้วรวมไปถึงจิตใจของเราต่างๆอะ มันผ่อนคลายได้มากขึ้น เพราะว่าไอ้ระบบประสาทพาราซิมแพติกเหล่านี้นะคะ มันเป็นระบบประสาทที่เราไม่ตั้งใจหรือว่าเราไม่สามารถควบคุมเขาได้อะ เช่นระบบการเต้นของหัวใจ ระบบการย่อยอะไรแบบเนี้ย เรา เราบังคับกล้ามเนื้อย่อยไม่ได้ เราบังคับกล้ามเนื้อหัวใจให้เต้นแรงเต้นเบาไม่ได้ ตัวนี้แหละค่ะ ถ้าเราผ่อนคลายปั๊บ ระบบต่างๆเหล่านี้เขาจะทำงานทันที แล้วมันจะดีกับร่างกายมากด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นสิ่งที่เดีย แนะนำทุกคนเสมอมานั่นก็คือการทำสมาธิค่ะ และเป็นไปได้อยากให้ทำทุกวัน ไม่ว่าคุณมีเวลามากเวลาน้อย แต่ขอให้ได้ทำ และขอให้การทำทุกครั้งเป็นการทำที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าเรากำลังเลือกสารเคมีที่ดีในร่างกายนะคะ ให้ทำงานค่ะ เดียจะยกตัวอย่างนะคะ คำพูดของ ดอกเตอร์เกร็ก บาร์เดน นะคะ ซึ่งเป็นนักเขียนแล้วก็นักคิดนะคะ ที่เชี่ยวชาญในการผสมผสานวิทยาศาสตร์กับจิตวิญญาณรวมไปถึงปรัชญาโบราณด้วยนะคะ ดร.เกรกเนี่ยบอกเอาไว้นะคะว่าสารเคมีในร่างกายที่เขาไปตอบสนองทางชีวเคมีในเชิงบวกเนี่ยมันจะมีมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ชนิดนะคะ ยกตัวอย่างเลยนะอารมณ์เชิงบวก อารมณ์เชิงบวกเนี่ยมีคนเคยถามเดียในคอมเมนต์นะ ตอนที่เดียบอกให้ทุกคนนั่งสมาธินะคะ ให้อยู่กับปัจจุบันขณะ แล้วก็พยายามหายใจ หายใจเข้า เอาพลังบวกเข้าไป หายใจออก ดึงพลังลบออกมา มีคนเคยคอมเมนต์นะคะ เดีย เดียเข้าไปอ่านอยู่ว่าอารมณ์บวกคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อารมณ์เชิงบวกจริงๆมันคือมีหลายอารมณ์มากๆ อารมณ์รัก อารมณ์เข้าใจ ตระหนักรู้ เอ่ออารมณ์ซาบซึ้งขอบคุณ ซึ่งอารมณ์ซาบซึ้งขอบคุณเนี่ยแหละค่ะ อารมณ์กตัญญูเนี่ยคืออารมณ์ที่มีความถี่ค่อนข้างสูง แล้วเราจะอยู่ในคลื่นที่มันดีมากๆเลยนะคะ ดอกเตอร์เกรกเนี่ยค่ะ เขาบอกเลยนะคะว่าอารมณ์เชิงบวกแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราสามารถซาบซึ้งขอบคุณเนี่ยในการทำสมาธิในแต่ละครั้งหลังจากที่จิตนิ่งแล้วแล้วเราซาบซึ้งขอบคุณขอบคุณอะไรก็ได้ขอบคุณร่างกายที่เรายังตื่นมาหายใจได้ขอบคุณลมหายใจที่ทำให้เราได้นั่งหายใจให้ลดความเครียดขอบคุณทุกอย่างได้หมดเลยอะไรก็ตามที่คุณมีคุณเป็นอะไรอยู่ทุกวันนี้นะคะคือขอบคุณไปเลยนะคะการทำแบบนี้เพียงแค่สามนาทีค่ะดร.เกรกเนี่ยนะคะเขาบอกว่าระบบภูมิคุ้มกันหรือว่าเอนไซม์ต่างๆในร่างกายจะแข็งแรงขึ้น แล้วก็ผลกระทบในทางดีกับร่างกายเหล่านี้เนี่ยนะคะหลังจากที่เราทำแบบนี้มันจะอยู่นานถึงหกชั่วโมง คิดดูสิคะซาบซึ้งขอบคุณกตัญญูเพียงสามนาทีแต่ผลดีกับร่างกายในทางชีวเคมีต่างๆอยู่นานถึงหกชั่วโมงแบบนี้มันเป็นสิ่งที่เราควรลงทุนหรือเปล่าคะเดียมองว่ามันเป็นสิ่งที่เราควรลงทุนมากๆเลยนะคะมันไม่ได้ผลดีกับใครนอกจากตัวเราเองก่อนอันดับแรกหลังจากนั้นผลดีจึงส่งต่อไปยังคนอื่นๆเพราะเขามีเห็นเรามีคลื่นพลังงานที่ดีน่าเข้าใกล้น่าอยู่ด้วยน่าติดต่อสื่อสารด้วยก็ส่งผลดีกับทุกด้านในชีวิตของเราได้คือที่เดียพยายามพูดมาไม่ได้บอกให้คนอื่นเนี่ยพยายามอยู่ในคลื่นบวกแบบลอยๆแบบคิดบวกคิดดีอะไรแบบนั้นนะคะแต่มันส่งผลทางร่างกายทางอวัยวะภายในได้จริงๆแล้วคิดดูสิคะว่าถ้าเราสามารถซาบซึ้งขอบคุณรวมไปถึงมีสติแบบนี้ได้บ่อยๆในหนึ่งวันมันจะดีขนาดไหนคะเพราะฉะนั้นลองทำกันดูนะคะ ต่อมาค่ะวิธีที่จะผสานสองโลกนี้นะทุกคนให้มันอยู่ด้วยกันได้นะคะการปฏิบัติตามหลักธรรม ไม่จำเป็นจะต้องศาสนาพุทธนะคะใครก็ตามที่ศาสนาอะไรก็แล้วแต่คุณก็จะมีคำสอนที่เป็นหลักให้คุณยึดอยู่แล้วตามความเชื่อนะคะเพราะฉะนั้นนะคะพยายามนำหลักคำสอนทางศาสนาหรือว่าจริยธรรมอะไรก็ได้ที่คุณนับถือเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการตัดสินใจแล้วก็แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันค่ะเป็นสติอาจจะยับยั้งความโกรธความโลภความหลงอะไรก็ได้หรือว่าจะมีการพัฒนาความเมตตาเพื่อจะเข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจผู้อื่นได้นะคะคือมันไม่ไม่ดีแต่ว่าในเรื่องของการที่เราจะไปติดต่อสื่อสารกับใครแต่มันยังดีกับตัวคุณเองนะคะซึ่งการที่เราฝึกความเมตตาเนี่ยนะคะมันจะทำให้เราอะรักตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้วรักตัวเองแบบไม่ได้เห็นแก่ตัวด้วยในเมื่อเรารักตัวเองได้นะคะคนอื่นก็จะรักเราหรือเราก็จะสามารถรักคนอื่นได้อย่างแท้จริงเช่นเดียวกันถ้าให้เดียยกตัวอย่างของเดียเองเนี่ยก็บางทีเดียก็จะใช้แนวคิดเวลามันเกิดเรื่องอะไรมากระทบนะคะไม่ว่าจะแรงหรือว่าจะเบา สิ่งที่อาจจะทำให้เรา กำลังจะโกรธคนนั้นมากๆแล้วหรือจะคิดอะไรที่มันแบบแย่กับตัวเองหรืออะไรเดียก็จะคิดว่าเดี๋ยวมันก็จะตายจากกันแล้วอ่ะคือคนเราอ่ะ อายุเฉลี่ยอาจจะเจ็ดสิบ แปดสิบหรือหนึ่งร้อยปีใดๆก็แล้วแต่นะคะมันมันมันไม่ได้นานขนาดนั้นน่ะเผลอแป๊บเดียวอ่ะชีวิตเราก็ล่วงเลยมาจนถึงตอนนี้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ คิดซะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องตายจากกันแล้วอะอยู่กันแบบให้ใจเรามีความสุข แล้วก็อยู่กันแบบไม่ต้องโกรธ ไม่ต้องแค้น ไม่ต้องอะไรกัน เพราะสุดท้ายทุกคนลงไปนอนในโลงหมดเลยนะคะ เดียก็จะคิดแบบนี้ นี่เป็นหลักธรรม ที่เดียก็จะดึงแต่ละข้อเอามาใช้ เอามาคิดบ้างเหมือนกันนะคะ มันก็จะทำให้เราอะใจเบาขึ้น เช่นเดียวกัน แล้วก็ทำให้เรามีเมตตามากขึ้นด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นการเชื่อมต่อกับสังคม อันนี้เนี่ยก็เป็นวิธีการปฏิบัตินะคะ ที่เราสามารถไปเข้าร่วมกิจกรรม กลุ่มสนทนาอาจจะโดยเฉพาะกลุ่มเลยนะคะ อย่างที่ทุกคนเข้ามา Subscribe นะคะ ในช่องของเดียก็ถือว่าเป็นอีกสังคมหนึ่ง อีกชุมชนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะคะ เดียเห็นว่าบางคนมีไปโต้ตอบกันอะไรเงี้ย ซึ่งน่ารักมากในการคุยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไม่แน่ต่อไปในอนาคตเนี่ย เราอาจจะตั้งกลุ่มอะไรที่สามารถแบบพูดคุยกันได้ในเรื่องนี้โดยเฉพาะ เพราะเดียเองก็อยากแลกเปลี่ยนกับทุกคนด้วยนะคะ แบบบางทีก็อาจจะนัดเวลากันเราจะได้แลกเปลี่ยนกันได้แบบ real time นะคะ เดี๋ยวรอดูในอนาคตด้วยนะคะ ซึ่งการทำแบบนี้ค่ะ มันจะสามารถทำให้เราเนี่ยเหมือนกับมีคนที่เข้าใจเราอย่างแท้จริง เดียเข้าใจทุกคนมากๆนะคะ ว่าต่อให้บางทีเรามีเพื่อน มีครอบครัว มีพ่อ มีแม่ มีน้องที่เรารัก มีเพื่อนที่เราสนิทอะไรเงี้ย แต่ทุกคนจะมีความเข้าใจอันลึกซึ้งในเรื่องของโลกจิตวิญญาณเนี่ยไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าสูงกว่าต่ำกว่านะคะ แต่ว่าบางทีเนี่ยพอมันไม่เหมือนกันปั๊บอะ เราคุยแล้วเราจะจะพอรับรู้ได้นะคะ ว่าเอ๊ะอันไอเรื่องนี้เนี่ยเราควรจะแลกเปลี่ยนในในเรื่องไหนกับเขาดี หรือถ้าเรามีชุมชนที่เขาเข้าใจหรือสามารถแบ่งปันประสบการณ์ต่างๆ เราก็จะสามารถ get ได้ทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็พยายามหา community แบบนี้นะคะ อาจจะเป็นกลุ่มสนทนา หรืออาจจะเป็นกลุ่มแชทหรืออาจจะเป็นการคุยคอมเมนต์ การเข้ามาในช่อง YouTube ของเดียแบบนี้อะไรแบบเนี้ยก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ ที่จะสามารถทำให้เราได้แนวคิดใหม่ๆ ในเรื่องของโลกแห่งจิตวิญญาณมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งค่ะ วิธีการปฏิบัติก็คือพยายามใช้ชีวิตอย่างมีจุดมุ่งหมายค่ะ คนเราเนี่ยพอเรามีเป้าหมายอะไรในชีวิต หรือว่ามีจุดมุ่งหมายอะไรเนี่ยนะคะ ต่อให้เราจะลืมจุดมุ่งหมายนั้นไปแล้วนะ แต่ว่าจิตใต้สำนึกลึกๆอะค่ะ มันจะรู้ว่าจุดมุ่งหมายในชีวิตของเราคือเราชอบแบบเนี้ย เรามีแกนกลางแบบเนี้ย แล้วเราสามารถทำให้มันเป็น เป็นสิ่งที่เราทำพฤติกรรมต่างๆ เพื่อนำไปสู่สิ่งนั้นได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พยายามมองเป้าหมายหรือจุดมุ่งหมายในชีวิตนะคะ แล้วก็ใช้มันเนี่ยแหละเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เช่นแบบคุณมีเป้าหมายแบบนี้ แล้วคุณชอบ แล้วคุณมี passion กับมันต่อให้ช่วงเนี้ยคุณจะไม่มี passion แต่สุดท้ายแล้ววันหนึ่งที่ passion หมดไป แล้ว passion กลับมาใหม่ มันก็ยังเป็นเรื่องเดิม อันเนี้ยมันจะทำให้ชีวิตอ่ะ มันมีแนวทางในการใช้หรือว่าดำเนินชีวิตนั่นเอง ทีนี้ประโยชน์ของมันอะในการที่แบบเมื่อกี้เรารู้วิธีกันไปแล้วอะเนาะ ประโยชน์ของมันล่ะ ถ้าเกิดว่าแบบเรา เราสามารถอยู่ร่วมกันกับทั้งสองโลกเนี้ยในชีวิตประจำวันได้แบบเนี้ย ประโยชน์ของมันเนี่ยนะทุกคนการมีความเข้าใจทางจิตวิญญาณมันสามารถช่วยให้เราเติบโตเข้าใจความรู้สึกตัวเองได้คมชัดได้ชัดเจนแล้วก็เข้าใจคนอื่นมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะคือการใช้ชีวิตที่ผสานโลกของความเป็นจริงแล้วก็โลกของจิตวิญญาณอะสุดท้ายนะถ้าคุณลองปฏิบัติด้วยวิธีเหล่านี้คุณจะรู้เลยว่ามันเอื้อประโยชน์ต่อกันอย่างมาก มันจะทำให้การใช้ชีวิตอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ มันไม่มีทางเหมือนเดิมแน่นอน มันจะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า ถึงแม้มันจะท้าทายอยู่บ้างนะคะ เพราะว่าในการกระทำแต่ละอย่างที่พูดมา เคยได้ยินมาหมดแล้ว แต่หากมาใช้เป็นอาวุธสำคัญในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไปแต่มันจะให้ผลตอบแทนกับเราที่คุ้มค่ามากๆในการใช้ชีวิตนะคะ ช่วยให้เราสุขภาพดีชีวิตเต็มไปด้วยความหมายมีชีวิตที่สมดุลและเกิดสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆขึ้นในชีวิต ซึ่งเดียอยากให้ทุกคนทำนะคะ แต่พอพูดแบบนี้ไปอะค่ะทุกคน เดียเข้าใจนะ แล้วเดียไม่รู้ว่ามีใครที่คิดเหมือนเดียไหมนะคะ ว่าการที่เราอยู่ได้ดีในสองโลกนี้เนี่ย หากว่าเราอยู่ได้ไปสักพักหนึ่งแล้ว หรือกำลังเริ่มทำแล้วนะคะ คุณจะมาเจอเจ้าก้อนความรู้สึกก้อนหนึ่งเหมือนกัน หรือแม้กระทั่งใครที่ปฏิบัติแบบนี้มาสักพักแล้วนะคะ มันจะมีบางสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า มันไม่ชอบใจ หรือว่ามันทำให้เรารู้สึกติดขัด ไปต่อได้ยาก หรือสุดท้ายเราอาจจะพ่ายแพ้ให้กับบางอย่างบนโลกใบนี้นะคะ ซึ่งใน อี พี ต่อไป เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กัน ว่าอะไรที่ทำให้เราเนี่ยไปต่อได้ยาก แล้วเราจะควรทำยังไงให้มันไปต่อได้ในระยะยาวแบบยั่งยืน เดี๋ยวมาติดตามกันต่อใน อี พี หน้านะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เดียเชื่อว่าถ้าหลายคนฟังก็จะเข้าใจประสบการณ์นี้ เข้าใจความรู้สึก หรือถ้ามันยังไม่เกิดขึ้น เราจะได้มีความระมัดระวังและรู้ว่าควรจะทำตัวยังไงนะคะ เดียหวังว่าใน อี พี นี้นะคะ ทุกคนจะได้พบกับวิธีในการผสานทั้งสองโลกเข้าด้วยกันในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลกแห่งความเป็นจริง หรือว่าโลกแห่งจิตวิญญาณ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าถ้าทุกคนทำแบบที่เดียบอกมันจะคุ้มค่ากับการได้ลองปฏิบัติจริงๆ เพราะว่าเดียอยากเห็นทุกคนดีขึ้นในทุกวัน แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ